ครับสวัสดีแฟนเพจอ่าชาวแฟนเพจไทยลีกนะครับ YouTube Thai League Official นะครับ วันนี้ ก็เรามากันที่แพทสเตเดียมนะครับ สนามของการท่าเรือสเตเดียมนะครับหรือว่าในแมตช์นี้เป็นแมตช์ ที่ใช้แพทสเตเดียมเป็นสนามกลางนะครับ กับศึกรีโว่คัพรอบรองชนะเลิศนะครับ คู่ที่สองนะครับหนองบัวพิชญ เอฟซีครับเปิดบ้าน อ่าไม่ได้เปิดบ้านครับพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งตอนนี้ในรอบชิงชนะเลิศมีทีมลำพูนวอริเออร์นะครับที่เข้าไปนั่งรอในรอบชิงแล้ว ส่วนในวันนี้จะเป็นจะเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับลำพูนนะครับในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับที่ บี จี Stadium นะครับ ก็ ก็แมตช์นี้นะเป็นการกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับของทั้งสองทีมนะโดยที่ เคยเจอมาแล้วนะในช่วงสิ้นเดือนเมษาหรือว่าวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับในเกมของ รีโว่ไทยลีกนัดสุดท้ายนะครับ ซึ่งเกมในวันนั้นเนี่ยเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่เปิดบ้าน เอาชนะหนองบัวพิชญ เอฟซีไปได้เจ็ดต่อศูนย์นะครับ ซึ่งในวันนี้เป็นสนามกลางนะครับบอลถ้วยนะครับ จะเป็นอย่างไรครับ เก้าสิบ นาทีนับจากนี้ครับ ซึ่งผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับ อย่างเมื่อวานนี้ก็ ต้องตัดสินกันจนถึงช่วงต่อเวลาพิเศษเลยนะครับ เนี่ยครับตอนนี้เราอยู่ที่ตรงตลาดนะครับ หลัง หน้าบริเวณข้างๆสนามแพทนะครับ ซึ่งตอนนี้ หกโมงแล้วรายชื่อของทั้งสองทีมก็น่าจะออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เตะหนึ่งทุ่มนะครับ หนองบัวพิชญ เอฟซี กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคิกออฟหนึ่งทุ่มตรงครับ ช่องทูบอลไทยหนึ่งครับ เตะที่สนามแพทสเตเดียมนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราเดินไป ดูกันหน่อยดีกว่าครับ ว่าบรรยากาศเป็นไงบ้างนะครับ ก็บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแชมป์เจ็ดสมัยนะครับ ในรายการนี้ ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ เดินทางมาได้แค่เพียงรอบรองชนะเลิศนะครับ ส่วนในซีซั่นนี้เนี่ยเขาได้แก้ตัวกับการมาเจอหนองบัวพิชญ เอฟซีครับ ส่วนฝั่งของพญาไก่ชนเนี่ย เป็นการ เข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นครั้งแรกนะครับ
ยี่สิบบาทจ้า
ก็เป็นการทิ้งทวนนะครับ ก่อนที่ซีซั่นหน้าพวกเขาเนี่ยจะหล่นลงไปเล่นอยู่ใน ไทยลีกสองร่วมเมืองไทยลีกนะครับ เนื่องจากในลีกเนี่ยพวกเขาไม่สามารถอยู่รอดปลอดภัยได้นะครับสำหรับหนองบัวพิชญ เอฟซีนะครับ ส่วนราชาไทยลีก มีแฟนๆก็พอมีอยู่พอสมควรนะครับ ทั้งฝั่งของหนองบัวและของบุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์เนี่ยเยอะมากนะครับ เนี่ยครับใครที่จะมาชมที่แพสเตเดียมนะครับ ยังมีบัตรขายอยู่นะครับ นี่ก็เป็นฝั่ง ของหนองบัวนะครับ
สภาพเลย ยังหนึ่งสอง
เนี่ยครับแฟนหนองบัวก็ตามมาชมกันนะครับ
เดี๋ยวเด็ก
นี่เป็นฝั่งของหนองบัวนะครับแฟนๆหนองบัวเดี๋ยวเราไปดูฝั่งของแฟนๆบุรีรัมย์กันสักหน่อยนะครับ ก็ต้องเก็บนิดนึงนะบุรีรัมย์ซีซั่นนี้เนี่ยเล่นไปแล้วห้าสิบหกเกมนะครับโหถือว่าเยอะมากนะครับ โดยที่ตอนนี้พวกเขายังมีลุ้นอยู่ทั้งอ่า มีลุ้นสามรายการนะครับ ทั้งในช้าง เอฟ เอ ครับรอบชิงนะครับที่ต้องไปเจอกับเมืองทองนะครับแล้วก็รีโว่คัพ ที่กำลังจะแข่งในช่วงหนึ่งทุ่มในวันนี้นะครับ แล้วก็อีกรายการก็คือฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนนะครับ ซึ่งนัดแรกพวกเขาก็บุกไปเสมอกงอันฮานอยมานะครับ สองสองนะครับก็จะมาเล่นที่บ้านตัวเองในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยต้องเน้นไว้ก่อนนะครับ ส่วนหนองบัวก็เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับ เก้าสิบนาทีในวันนี้นะครับสามารถเกิดขึ้นได้หมดครับ มีวี่แววว่าฝนจะตกไหมครับวันนี้มีแดดนะครับวันนี้มีแดด ช่วงประมาณสี่โมงเนี่ยมีแดดนะครับ แต่ว่า หกโมงแล้วฟ้าก็เริ่ม มืดลงแล้วก็ต้องรอ <laughs> ต้องดูว่าเดี๋ยวนี้จะมีฝนหรือเปล่าลุ้นลุ้นไม่ให้มีฝนนะครับ สวัสดีนะครับคุณนครินทร์เสริฐนวลนะครับ สวัสดีเสริฐนวลสวัสดิ์นะครับสวัสดีนะครับ
ยี่สิบบาทครับเครื่องผลยี่สิบบาท
มีพี่ๆ พ่อค้าแม่ค้าก็มาขายเสื้อจำหน่ายเสื้อกันฝนนะครับ อ่าไม่มีกลุ่มฝนครับใช่ครับวันนี้เหมือนจะไม่มีฝนนะครับ แต่ว่าก็ ยังวางใจไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแฟนๆของ ฝั่งของ ปราสาทสายฟ้านะครับที่จะยังไม่ได้เข้าสนามนะครับ สวัสดีครับคุณเจเจครับสวัสดีครับ เตะกี่โมงไทยไหมเตะหนึ่งทุ่มนะครับเตะสิบเก้านาฬิกา ถ่ายทอดสดผ่านช่องทรูบอลไทยหนึ่งนะครับ เราเดินไปอีกกลับไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ครับแฟนของบุรีรัมย์ก็ยัง เดินทางเข้าสู่สนามกันอยู่เรื่อยๆนะครับ แพทสเตเดียมนะครับสนามแพทสเตเดียมนะครับสนามของการท่าเรือ เอฟ ซี นะ มีฝนไหมครับวันนี้ยังไม่มีนะครับวันนี้ ยังไม่มีฝนนะครับ วันนี้อากาศร้อนนะครับ <laughs> วันนี้ร้อนนะครับอย่างเมื่อวานที่ผมได้ไปที่ชลบุรีมาฝนตกตั้งแต่บ่ายสามเลยนะครับลากยาวจนถึง บอลจบครับ บอลเหมือน เหมือนโดนแกล้งครับ บอลจบแล้วฝนฝนก็หยุดตกนะครับ พอบอลกำลังจะเตะ ฝนดันตกนะครับเมื่อวาน ครึ้มๆไหมครับไม่ครึ้มนะครับไม่ครึ้มครับวันนี้ไม่ครึ้มครับ ทูบอลไทยหนึ่งนะครับ ถ่ายทอดสดผ่านช่องทูบอลไทยหนึ่งนะครับหนองบัวพิชยะเจอกับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ บรรยากาศเนี่ยครับคึกคืนนะครับวันนี้ วันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ สวัสดีครับคุณสุวัฒน์ผ่องศรีสวัสดีครับ ตั๋วหน้าสนามมีขายไหมมีนะครับตั๋วหน้าสนามยังมีขายอยู่นะครับ ตั๋วหน้าสนามยังมีขายอยู่นะครับ
ขออนุญาตตรวจกระเป๋านิดนึงนะคะพี่
ไม่เป็นไร อ่าเดี๋ยว เราเข้ามาอยู่ในสนามกันแล้วนะครับ นักเตะทั้งสองทีมนะครับก็ เดินลงสู่สนามกันแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งของแฟนบอลหนองบัวนะครับ อีกฝั่งอีกฝั่งนู้นเลยนะครับ แฟนบอลของบุรีรัมย์นะครับ ก็จะแบ่งเป็นแบบครึ่งๆนะครับ คนน้อยนะครับ ก็ยังไม่ถึงเวลาเตะนะครับ คาดว่าพอ คิกออฟแล้วเนี่ยก็จะมีแฟนบอลนะครับหลั่งไหลกันเข้ามานะครับ สนามมีน้ำขังไหมครับ ที่ผมเดินเล่นในสนามเมื่อกี้ไม่มีนะครับ เดินสำรวจเมื่อกี้ไม่มีนะครับ ถ่ายทอดสดช่องไหน ถ่ายทอดสดผ่านช่องบอลไทยหนึ่งนะครับ เราวันนี้เราจะได้ เจอได้จะได้รู้นะว่าทีมที่จะเข้าไปเจอกับลำพูนวอริเออร์นะครับในรอบชิงชนะเลิศรีโว่คัพ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ใน ครั้งนี้นะครับ จะเป็นทีมไหนครับ ระหว่างหนองบัวพิชยะกับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ แต่เราขึ้นไป ดูข้างบนกันสักหน่อยนะครับ เนี่ยครับ มุมบนนะครับของสนามแพทนะครับ ก็ในรอบรองชนะเลิศเนี่ย มี จะใช้สนามกลางนะครับ ก็เป็นสนามของชลบุรีไดกินสเตเดียมนะครับ กับ แพทสเตเดียมนะครับ ชลบุรีไดกินสเตเดียมเนี่ยใช้ไปแล้วเมื่อวานนะครับในคู่ของลำพูนเจอกับราชบุรีนะครับ ส่วนแพทสเตเดียมในวันนี้เนี่ยจะเป็นคิวของหนองบัวกับบุรีรัมย์นะครับ บัตรยังมีขายไหมครับ มีนะครับ บัตรยังมีขายนะครับ ผู้ชนะเจอใครจะเข้าไปเจอกับลำพูนวอริเออร์นะครับ ในรอบชิงชนะเลิศนะครับ เดี๋ยวที่ บี จี Stadium นะครับ รอบชิงชนะเลิศ ใช้ บี จี Stadium ไปสองเอการแข่งขันนะครับ แอดครับเขามีของที่ระลึกเช่นเสื้อแข่งหรือของตกแต่งประจำสโมสรจำหน่ายหน้าสนามครับอ่ามีครับ ของฝั่งของบุรีรัมย์เนี่ย ยกเป็นบูธ อ่าจำหน่ายสินค้ามาขายเลยนะครับ ส่วนฝั่งของหนองบัวเนี่ยมินยังไม่เห็นนะครับ ของบุรีรัมย์เนี่ยมีนะครับ เตะหนึ่งทุ่มตรงนะครับ สิบเก้านาฬิกานะครับ แฟนหนองบัวมาเยอะไหมครับ ก็พอสมควรนะครับ ที่เข้าสนามก็มีนะครับ เนี่ยครับ เข้าสนามก็มีบ้างแล้วนะครับ ส่วนที่ยังไม่เข้าสนามก็มีนะครับ ถ่ายทอดสดไม่ได้ อ่า ตรงช่องนี้ไม่ได้ถ่ายทอดสดนะครับ <coughs> ในเกมการแข่งขันเนี่ยจะเป็นช่องทูบอลไทยหนึ่งนะครับ ที่จะถ่ายทอดสดนะครับ มีแววฝนจะตกไหมครับ ตอนนี้ยังไม่มี อ่า เมฆฝนนะครับ ผมยังไม่เห็นเมฆฝนเลยนะวันนี้ วันนี้อากาศร้อนมากครับ ขี่มาเนี่ยโอ้โห ร้อนจริงครับ ใช่ครับก็ต้องบอกว่าบุรีรัมย์เนี่ยยังมีโปรแกรมที่แน่นมากนะครับเดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ด อ่าเล่นชิงแชมป์สโมสรอาเซียนรอบชิงนัดที่สองแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่เนี่ยต้องเตะช้างเอฟเอคัพรอบชิงชนะเลิศนะครับเจอเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ไลฟ์ตอนแข่งไหมครับไม่ได้ไลฟ์ตอนแข่งนะครับไม่ได้ไลฟ์ตอนแข่งนะครับ ตอนแข่งเนี่ยจะเป็นฝั่งของช่องทูบอลไทยหนึ่งนะครับที่จะ รับหน้าที่ถ่ายทอดสดนะครับ นู่นครับ ใครที่เห็นฝั่งนู้นนะครับฝั่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็เริ่มเยอะแล้วนะครับเยอะแน่นสแตนเลยนะครับฝั่งนู้นเหมือนฝั่งนู้นก็เช่นกันนะครับ เตะกี่โมงเตะหนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่มนะครับสิบเก้านาฬิกานะครับ ถ้าวัดแบบเทียบขุมกำลังแล้วเนี่ย แม้ว่าฝั่งของบุรีรัมย์เนี่ยจะ มีขุมกำลังเหมือนจะได้เปรียบกว่านะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าบอลเก้าสิบนาทีเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ บอลลูกกลมๆนะครับ ดูไลฟ์สดตอนแข่งได้ไหนครับช่องทูบอลไทยหนึ่งครับที่แอปพลิเคชัน Twitch Channel กับ ทรู ไอ ดี นะครับ ตอนนี้ก็มี โปรนาวป๊อปนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับ ที่ จะดูได้ทั้งบอลถ้วยนะครับที่ยังเหลืออยู่นะครับในเดือนนี้แล้วก็มีทั้งหนังซีรีส์นะครับเยอะแยะมากมายครับใน แพ็คของ Now Pop นะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทครับสามารถซื้อได้ที่ แอปพลิเคชันอ่าแอปพลิเคชัน True Vision Now นะครับ ทรู ไอ ดี นะครับ ใช่ครับ เมื่อวานแมนซิตี้ยังแพ้แมนซิตี้ยังแพ้ได้ ร่วมกลมใช่ครับบอลร่วมกลมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เริ่มที่ศูนย์ศูนย์เหมือนกันสิบเอ็ดตัวเหมือนกันนะครับ วันนี้เหมือนจะเป็น เลิกดีนะครับ ฝนฝนจะไม่มีนะครับวันนี้ ว่าน่าจะให้ฝนตกเลยครับ เกมจะได้สนุกนะครับ สนามท่าเรือฝน ฝนตกสนามได้ไหมแอดมินไม่ทราบนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ตกนะครับ ตกไหมครับแอดยังไม่ตกครับ ไม่ตกนะครับ ยังไม่มีเขาครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยนะครับ ตอนนี้ ใช่ครับ ขอให้ไม่ตกบอลจะได้สนุกใช่ครับ ภาวนาให้ไม่ตกครับเมื่อวานโอ้โหผมนี่แฉะเลยครับ ทั้งตัว ทั้งตัวครับเมื่อวาน แต่ด้วยความที่ เป็นสภาพอากาศครับเป็น เป็นเรื่องของธรรมชาติเราไม่สามารถควบคุมได้นะครับ ในเรื่องของ ฟ้าฝนนะครับ นะครับแฟนหนองบัว เยอะนะครับแปลว่าไม่เยอะเยอะนะครับวันนี้ ถูกต้องครับเมื่อฝนตกนะครับ รูปเกมก็จะเปลี่ยนนะครับ แท็กติกทุกอย่างมันจะเปลี่ยนนะครับ จากที่ต้องเล่นบอลกับพื้นก็ต้องโยนนะครับ จะทำให้เกม หมดความสนุกไปนะครับ แอดชอบใครครับคู่นี้แอดเชียร์ทั้งคู่นะครับ แอดก็อยากให้ทั้งสองทีมทำให้อย่างเต็มที่นะครับ เพราะว่า จะทำให้เกมลูกเกมสนุกนะครับ แล้วก็แฟนที่มาชมเนี่ยสนุกไปด้วยนะครับ กับวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ สวัสดี หนึ่งพัน คนด้วยนะครับ ทั้งสองช่องทางเลยนะครับ Facebook และ YouTube นะครับ วันนี้เราอยู่ที่แพทสเตเดียมนะครับ กับเกมการแข่งขันรีโว่คัพรอบรองชนะเลิศนะครับ แอดครับ ใครทำโปสเตอร์ไทยลีกแอดไหมครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ ผมไม่ได้ทำครับ ผมเชื่อว่าเกมนี้จะเป็นอีกเกมที่ สนุกนะครับครบเครื่องนะครับ ถ่ายทอดสดผ่านทูบอลไทยหนึ่งนะครับ ที่แอปพลิเคชัน True Vision Now นะครับ True ไอ ดี นะครับ แข่งกี่โมงหนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่ม ใครที่อยู่ละแวกที่แพทสเตเดียมเนี่ยละแวกแพทสเตเดียมนะครับ สามารถเดินทางมาชมได้นะครับ ตอนนี้บัตรยังไม่หมดนะครับ บัตรยังสามารถซื้อได้อยู่นะครับ พอจบรอบนี้ไปนะครับ ก็จะแข่งกันอีกทีก็สามสิบเอ็ดพฤษภาสิ้นเดือนนี้นะครับ รอบชิงชนะเลิศนะครับที่ บี จี Stadium นะครับ รีโว่คัพ จะเป็นบุรีรัมย์ที่จะเข้าไป ทวงบัลลังก์แชมป์คืนนะครับหรือว่าจะเป็นหนองบัว พิชยะนะครับที่จะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับสโมสรเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรกนะครับ เกมวันนี้เราได้ได้รู้คำตอบนะครับ ดูไลฟ์ได้ไหมตอนเตะ ช่องทูบอลไทยหนึ่งนะครับ ช่องทูบอลไทยหนึ่งถ่ายทอดสดนะครับ ซึ่ง หน้าเพจเราไม่ได้ถ่ายนะครับ วันนี้ท่าเรือไม่ได้เตะนะครับก็เป็นหนองบัวเจอกับบุรีรัมย์นะครับ โอเคเดี๋ยวเราทิ้งท้ายกับบรรยากาศที่สนามนะครับก่อนที่จะลากันไปในวันนี้นะครับ แต่วันนี้บรรยากาศต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะการ อัปเดต เกมจะเป็นยังไงก็รอดูนะครับ สำหรับวันนี้ ผมขออนุญาตสมบอยนะครับขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ หนองบัวพิชญ เอฟซีพบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรีโว่คัพรอบรองชนะเลิศนะครับ หนึ่งทุ่มตรงช่องทูบอลไทยหนึ่งนะครับ รอชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับทั้งช่องทาง Facebook และ YouTube นะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่มาพูดคุยกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ